สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแผนการลับ ในการทำซับฉบับ สองพันยี่สิบห้า โดยนัทมัสยิดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำการลงคลิป อ่าลงคลิปพวกนี้ไปนะ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับซับนะครับ ซึ่งแผนการในคลิปนั้นน่ะ คือแผนการว่าจะทำซับสีแดงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูนะครับในปีที่แล้วนะ นี่ของปีที่แล้วนี่ ผมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่พอมาเมื่อต้นปีนี้นะครับ เมื่อตอนต้นปี เมื่อตอนต้นปีเลย อันนี้คือปีที่แล้ว แต่เมื่อตอนต้นปีของปีเนี้ย นี่มันได้มีการกำเนิดซับ เอ้ยมันได้มีการกำเนิดธาตุใหม่เข้ามาครับ ซึ่งทำให้แผนที่ผมวางเอาไว้เนี่ย ถูกเปลี่ยนออกไปเว้ยคนดู ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอก แต่พอทีนี้ผมได้รู้แผนได้รู้สูตรลับมาเว้ย ไม่เลยต้องเปลี่ยนแผนทันที แต่ให้ดูก่อน ดูดิ เราจะบอกอย่างเงี้ย ตอนแรกที่เราเล่นกันอยู่ในเนี้ย ตอนแรกที่ผมเล็งไว้อะก็คือเป็นสีแดงนี่ผมจะบอกแผนการเก่าให้ฟังว่า ที่ผมปั้นสีแดงเพราะว่าสีเขียว meta บ่อย เราเลยต้องปั้นสีแดงเพื่อมาฆ่าสีเขียว แต่พอทีเนี้ย meta มันเปลี่ยนไปเพราะมันมีธาตุใหม่เข้ามาสองธาตุ มันทำให้ผมเนี่ยไปเล็งถึงความคุ้มค่าเว้ย ผมเลยมองว่าสีไหนที่มันดูมีความคุ้มค่าที่สุด แล้วลองคิดภาพดูครับ ผมได้มองว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่มีความคุ้มค่ามากที่สุด โดยที่ว่า โอกาสที่เจ้าสามสีนี้จะมา โอกาส อี เอ็กซ์ ใหม่อ่ะ ผมจะมองแค่ อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ ใหม่ โอกาสที่ อี เอ็กซ์ ใหม่จะมาเนี่ย ก็มีแค่ในในในสามสีอ่ะ คือโอกาสที่ อี เอ็กซ์ ใหม่จะมา มันมีโอกาสที่จะมาเป็นสามสีนี้มากอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยกะว่าผมจะปั้นซับสีขาวเว้ย เพราะมันชนะทุกสี ธาตุมีผลมากนะครับ ในปัจจุบัน ดูจากการแบบมีมันจะออกเทรดมาเพื่อแบบเป็นสีฆ่าสีเลยนะ เดี๋ยวนี้ที่มันออกมาอย่างเช่นสีดำออกมาฆ่าขาวนะครับ อย่างเช่นพวกคนยักษ์ที่ออกมาฆ่าแชงนะครับ ก็คือผมเลยมีแผนการว่าผมจะปั้นสีขาวเพราะมันมีความคุ้มค่ามากที่สุด แต่เราก็ต้องระวังสีดำมากๆนะครับคุณผู้ชม โอเค นี่ผมอธิบายแล้วทำไมถึงปั้นสีขาวเพราะมันคือความคุ้มค่านะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูแผนผมกันเลยนะครับ ผมว่าจะไม่งงกันนะครับ โดยแผนการของผมเนี่ยในการปั้นซับสีขาวนะครับ ผมจะปั้น อ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมไปเจออะไรมาทำไมผมถึงต้องปั้นสีขาวนี่ ผมไปเจอสิ่งนี้มา สีขาวและสีดำเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าสีธรรมดานะครับ เราจะวัดอย่างไงแล้วมันจะดูกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอาสีตัวละครสามดาวบูตตันนะครับ นี่นะครับ สามดาวบูตตันฟิล์มเลสอ่ะผมกดให้ดูเลย สามดาวบูตตัน อ่ะนี่นะครับลูฟี่นะครับนี่ใส่เหรียญเก้าครบทุกอย่างนะอ่าใส่เหรียญเก้าทุกอย่าง skill up หมดแล้วนะครับอ่า เราจะมาลองดูนะอันนี้คือ boost ตันคือตันทุกอย่าง skill up แล้วเหรียญก็เก้านะครับ เมื่อกลายมาเป็น sup เนี่ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมกดให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดให้มันกลับมาเป็น sup ใหม่เมื่อเป็น sup แล้วจะบวกให้กับ อ่ะมันจะบวก สิบหกจุดแปด เห็นไหม บวกให้กับโซโลสีเดียวกันบวกสีเดียวกันนะสีแดงเหมือนกันให้ สิบแปดจุดหก จุด สิบหกจุดแปด พูดผิด สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโซโล แล้วให้กับ อ่ะแชงขาว สิบห้าจุดสี่ นะครับ อ่ะจำไว้นะ สีเหมือนกันบวกให้กันเนี่ย สิบหกจุดแปด นะสำหรับสีธรรมดาแต่เมื่อเป็นสีขาวครับอ่ะเมื่อเป็นเจ้าตัวนี้นะดูดิมันจะมีเสียง boost ที่แบบมากกว่าคนอื่นเห็นปะฟังเสียงเมื่อกี้ เหรียญเก้าเหมือนกัน skill up ตันเหมือนกันแต่เมื่อมาบวกแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์กลับต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชมอ่า ซึ่งหมายความว่า สีขาวเนี่ยเมื่อมาเป็น sup เนี่ย มันจะให้ค่า หมายความว่าสีขาวหรือสีดำเนี่ยเมื่อทำเป็น sup นะครับจะมีค่าที่มากกว่าสีธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือ สีธรรมดาทั่วไปเนี่ยเมื่อ boost ตันใช่ไหมต่อตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด เลยเอ้ยแล้วอันนี้เป็นแค่สามดาวเท่านั้นนะที่ผมมาทดลองให้ดูเมื่อกี้นะเป็นแค่สามดาวเท่านั้นนะครับฟิล์มเลสก็สามดาวตัวนี้ก็สามดาวแต่ถ้าเป็นสี่ดาวเนี่ยบอกเลยเปอร์เซ็นต์จะมากกว่านี้นะครับผม อ่าถ้าตัวสีธรรมดาพวกนี้ boost ตันแล้วเรียงกันอ่ะสิบกว่าตัวแบบเนี้ยมันจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเว้ยจุดหนึ่ง แต่ มันมีเคยคนเคยลองให้ทำให้ดูแล้ว ถ้าเป็นสี่ดาว boost ตัน มันจะร้อยร้อยแปดสิบกว่ากว่าเลยนะก็คือ แผนการของผมเลยจะทำการ ปั้นสีขาวนั่นเองครับ boost ตันสิบตัวทั้งหมดในเนี้ย และผมจะพยายามทำให้มันเป็น พยายามที่จะให้เป็น อี เอ็กซ์ นะผมแผนการของผมนะจะเป็น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ boost ตันสีขาวเรียงรายอย่างเงี้ย sup จะร้อยร้อยกว่าเยอะมากอะ sup จะพุ่งทะยานและถ้ามันเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเท่แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็เอาพวกแครอท เอาพวกตัวสี่ดาวของสีขาวก็ได้นะในอนาคตนะอันนี้เป็นแผนการเผื่อในอนาคตด้วยนะครับแผนการนี้นะ บอกเลยว่าสุดจัดอะเป็นแผนการที่ผมจะทำนะครับผมอ่า ใครจะทำตามก็ได้นะครับเอาสีขาวมาทำ sup เท่านั้นแล้วเล่นแต่ตัวขาวอะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นแผนการที่สุดมากๆนะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์มันจะได้มากกว่า แต่เท่กว่านะ คือแผนการผมจะเป็น อี เอ็กซ์ เลยนะ อี เอ็กซ์ สิบตัวตรงเนี้ยแล้วก็ อี เอ็กซ์ เล่นอีกสองตัวตรงเนี้ยก็คือถ้าต่อจากนี้ในอนาคต ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ สีขาวเข้ามาผมจะพยายามสุ่มให้ได้มากที่สุดนะครับอืมถ้าเป็นสีขาวอ่ะ ผม ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากให้หนวดดำที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็นสีขาวแต่ผมดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นสีดำอย่างแน่นอนเลยมันน่าจะไม่เป็นสีขาว ผมก็หวังนะครับว่าให้หนวดดำร่างสองผลของผมเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ยังไง แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยผมสุ่มแน่นอนนะครับก็รอชมเลยครับแต่ก็แผนการของเราเนี่ยแท็กอาจจะน้อยหน่อยแต่เท่เว้ย อี เอ็กซ์ เรียงรายอ่ะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วฝากทิ้งท้ายไว้อย่างนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ แลก ถึงผมจะบอกว่าอยากให้มัน บี เอ็กซ์ เป็น อี เอ็กซ์ ทั้งหมดเนี่ย แต่ผมก็ อาจจะมันจะมันลำบากมากนะเว้ย เอา อี เอ็กซ์ มาทำซับอะไรขนาดนั้น มันต้องใช้ออฟใช้อะไรเยอะแยะมาก ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้ อี เอ็กซ์ ทั้งหมดขนาดนั้น เพราะว่าผมแลกแครอท แครอทไหนนี่ครับ แครอทสีขาวเนี่ย สี่ดาวเห็นปะผมแลกไว้นะครับ แล้วผมก็แลกเจ้ากันโฟตัวนี้ด้วยเผื่อทำซับสีดำด้วยนะ แต่บอกเลยว่าแผนการของผมทำซับสีขาวนั่นเองนะครับผมดู โอเค แล้วเจอกันนะผม เป็นแผนการของผม